สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ครับผม นี่ อยู่กับมาร์คลูกบ้านโนนเหมือนเดิมครับพี่น้อง เช้านี้พาพี่พาน้องมายามหนูคือเก่าครับผม บรรยากาศเช้าเหมือนเดิมพี่น้อง หมายข้างคลองคือเก่าครับผม ครับ พยายามอันแรกพร้อมๆกันพี่น้อง ดักไว้อยู่ข้างหน้านี่นะครับ ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่าพี่น้อง รอลุ้นพร้อมๆกันครับผม อยู่คือเก่าพี่น้อง คือเก่าครับผม โอ้พี่น้อง มาดูอีกทีนึงครับผม ทำไมกับเหล็กผมอยู่นี่นะพี่น้อง โห กับเหล็กมันลั่นครับผมพี่น้อง ดูครับ กับเหล็กผมหันหน้าไปทางโน้นพี่น้องดูครับ แม้ เป็นไปได้ไงพี่น้อง กับเหล็กมันลั่นครับผม โอ้โห <coughs> เสียดายครับพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์รอตั้งหลายวันครับผม กับเหล็กก็ไม่ลั่นอีก ใส่ใบไม้กันพี่น้อง ครับพี่น้อง เหลือสองอันสุดท้ายครับผม ยามมันต่อพี่น้อง ดูจะมีแต้มเปล่าครับเช้านี้ จะหมานไม่หมานพี่น้อง เอาอีกแล้ว ครับผม ดูเถอะพี่น้องเอ้ย จักอะไรก็เป็นอย่างงี้ด้วยครับ ดูเถอะพี่น้อง ดูกับผมครับผม โอ้โห กับเหล็กไม่ลั่น โอ้ รอยหางหนูย้ายใหญ่พี่น้อง ดูครับ เห็นไหมพี่น้อง รอยเป็นทาง รอยเป็นสายเขานะครับ ทางอีกรอยหางใหญ่พี่น้อง นี่ครับ กับผมใส่ไว้นี่ไม่ลั่นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตาย อะไรนี่ครับ ใส่ใบใหม่พี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้ โห เดี๋ยวรอลุ้นหลังต่อไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง แล้วหลังสุดท้ายครับผม ดักไว้สี่อันพี่น้องเช้านี้ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ตายตายงี้พี่น้อง ดูด้วยครับ เอาหนูไม่อยู่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ กับผมดูเถอะพี่น้อง เอาบ่อยู่จริงๆ ครับ 2 วันแล้วพี่น้องวันนี้ กับเหล็กดักหนูไม่อยู่เลยครับนี่ โอ้ 2 วันก็ 2 วันครับพี่น้อง เอาไม่อยู่เลย ดีด 2 วันเลยครับผม หนูฉลาด เจอหนูฉลาดเข้าอีกแล้วพี่น้อง ดักสี่อันครับผม ลั่นไปสามอันเลยพี่น้อง แต่ไม่ได้ตัวจักตัวเลย โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้อง พรุ่งนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนอันใส่ไปครับ วันนี้ เมื่อวานไม่ได้ออกมาดักได้พี่น้อง เลยดักไว้ประมาณสี่อัน ดักไว้แต่อันนั้นครับ เมื่อวานเจ้าของติดธุระพี่น้อง ไม่ได้ออกมาดัก เลยได้ใส่ไว้สี่อันครับผม โห ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวช่วงนี้เจอกันใหม่ครับผม ครับพี่น้อง เช้านี้ก็น่าจะไม่หมานครับผม หนูฉลาดเกินพี่น้อง โอ้ หนูเข้าเกือบหมดทุกหลังแหละพี่น้อง แต่ไม่ติดให้จักตัวเลยครับ กับลั่น แต่เอาไม่อยู่พี่น้อง โดนหนูฉลาดเล่นให้นะครับ ยังไงก็รอติดตามพรุ่งนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับผม จะมีความหมานหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณครับผม